สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ JF Thai car review วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในรถไฟฟ้าที่ถูกจับตามองมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ zeekr เก้า X SUV สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Zeekr ที่ครั้งนี้ออกแบบมาให้เป็น SUV พรีเมียมตัวจริงทั้งดีไซน์หรูเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่แรงแบบรถสปอร์ตไฟฟ้า บอกเลยว่าถ้ามาไทยราคาต้องสะเทือนคู่แข่งแน่นอน เริ่มจากดีไซน์ภายนอกบอกเลยว่ามองครั้งแรกให้ความรู้สึกว่าเป็นรถต้นแบบที่ถูกผลิตจริง เพราะเส้นสายตัวรถออกแบบมาอย่างล้ำสมัย ไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี ดีไซน์โฉบเฉี่ยวพร้อมเส้น Daylight แบบมีเอกลักษณ์ที่เห็นปุ๊บรู้เลยว่าเป็นรถจาก Zeekr กระจังหน้าแบบปิดเต็มตามสไตล์รถไฟฟ้า เพิ่มความลื่นไหลให้กับตัวรถส่วนกันชนหน้าใช้เส้นสายเฉียบคม เพิ่มความดุดันและพรีเมียม เมื่อหันมาดูด้านข้างจะเห็นการออกแบบทรง SUV สไตล์ล้ำอนาคตเส้นตัวรถเน้นความลื่นลดแรงต้านลมช่วยให้กินพลังงานน้อยลงตัวรถใช้ล้อขนาดใหญ่ ยี่สิบสอง นิ้วลายอากาศพลศาสตร์ที่เน้นการรีดลมอย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมมือจับประตูแบบซ่อน Flush Door Handle ที่เด้งออกอัตโนมัติส่วนด้านท้ายใช้ไฟแบบ Full แอล อี ดี Light Bar ยาวทั้งแผงให้ภาพลักษณ์หรูทันสมัยเหมือนรถยุโรประดับ high-end เข้ามาดูภายในกันบ้างจุดเด่นของ Zeekr คือความพรีเมียมที่ให้มากกว่าราคา และรุ่น เก้า X SUV ก็ไม่ทำให้ผิดหวังห้องโดยสารออกแบบด้วยคอนเซปต์ Smart Luxury Lounge เบาะนั่งหุ้มหนัง Nappa นุ่มรองรับสรีระได้ดีพื้นที่ภายในกว้างขวางทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แผงไฟ ambient light รอบคันปรับได้หลายโทนช่วยให้บรรยากาศภายในหรูและผ่อนคลายขึ้น ตรงกลางคอนโซลมาพร้อมหน้าจอแบบลอยขนาดใหญ่เกือบ สิบห้า นิ้วมาพร้อมระบบปฏิบัติการ Zeekr โอ เอส ที่ตอบสนองได้ดีมากใช้งานหัวลื่นเหมือนสมาร์ทโฟนอีกทั้งยังมีจอเสริมสำหรับผู้โดยสารด้านหน้า ช่วยให้ทุกคนในรถสามารถควบคุมระบบต่างๆได้สะดวกขึ้นไม่ว่าจะเป็นแผนที่ความบันเทิงกล้องรอบคันหรือระบบปรับอากาศ หลังคา Panoramic Smart Roof ปรับระดับความทึบได้ให้ความเป็นส่วนตัวและลดร้อนจากแสงแดด เสริมความหรูแบบรถ SUV ระดับ high-end ระบบเสียงใช้ลำโพงพรีเมียมจากแบรนด์ดัง ให้มิติและคุณภาพเสียงที่อบอวลทั่วคัน ฟังเพลงได้ฟินสุดๆ ด้านสมรรถนะตัวนี้บอกเลยว่าแรงจัดมากเพราะใช้ระบบขับเคลื่อน Dual Motor เอ ดับเบิลยู ดี ให้กำลังรวมประมาณ ห้าร้อยแปดสิบ แรงม้าอัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง อยู่แค่ประมาณ สาม วินาทีปลายปลายเท่านั้นนี่คือระดับรถสปอร์ตไฟฟ้าชัดๆ แต่ขับในร่าง SUV ใหญ่สายครอบครัวขับสนุกได้แบบเต็มอารมณ์ แบตเตอรี่รุ่นใหม่ให้ความจุสูงวิ่งได้ใกล้กว่า หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ต่อชาร์จ มาตรฐาน ซี แอล ที ซี รองรับระบบชาร์จเร็ว แปดร้อย วี ที่สามารถชาร์จจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ในเวลาประมาณ สิบแปด นาทีถือว่าทั้งเร็วทั้งสะดวกและเหมาะกับคนใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน zeekr เก้า X SUV ยังอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัย เช่นระบบช่วยขับขั้นสูง เอ ดี เอ เอส แอล สอง บวกใช้ LiDAR บวก Radar บวกกล้องความละเอียดสูงทำให้ระบบต่างๆ มีความแม่นยำ เช่นเปลี่ยนเลนอัตโนมัติควบคุมความเร็วแบบแปรผัน และระบบจอดรถอัตโนมัติแบบ สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมโหมดจอดเข้าซองแบบไม่ต้องจับพวงมาลัยเลยก็ได้ นอกจากนี้ยังมีช่วงล่างแบบ Adaptive Air Suspension ปรับความสูงและความนุ่มแน่นตามสภาพถนน ทำให้การขับขี่ทั้งสบายและมั่นคงในเวลาเดียวกัน โดยรวมแล้ว zeekr เก้า X SUV สองพันยี่สิบหก เป็นรถไฟฟ้าที่ครบเครื่องมากที่สุดรุ่นหนึ่งในปี สองพันยี่สิบหก ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์สุดล้ำเทคโนโลยีจัดเต็มห้องโดยสารหรูระดับยุโรปสมรรถนะสุดแรงและระยะทางที่ใช้งานจริงได้ยาว คุ้มค่ามากสำหรับคนที่อยากได้ SUV EV ที่ทั้งหรูแรงและอนาคตมากมากคันนี้คือคำตอบแบบชัดเจน